นี่ครับนั่นนะโอ้โหสองตัว ยังไม่ทันตั้งตัวเลยเพิ่งตีลงไปอ่ะ โอ้ยมีปลานิลว่ะ
มีตัวอย่างใหญ่
จะมาตกกำมังเล่นมีปลานิลครับตรงนี้
แจ๋ว
แจ๋ว กลิ่นไปเตะจมูกใครก็ขออภัยด้วยนะครับ ปอกหัวป่า
ป่าของแท้วันนี้
กินกลางทุ่งนาเลยครับ
เป็นไง
นี่
ใครมีใจก็ตามมานะยังทัน
มาตกปลาครับ แต่
ดูปลาที่ได้
ทำไมได้กุ้งนี
ได้เวลามากิน
่
โป๊ะถ้ามันยืนดูเราของผมมีกุ้งนะครับ
ครับทำกันอย่างนี้เลย ชิวๆไปครับวันนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับนี่โอ้โห
ถูกให้เราเปล่าวะ
กลิ่นยั่วยั่ว
เสือนี่
ช่ำๆครับช่ำๆนี่
นี่นะ มันเยิ้มเยิ้ม ว้าว คุณนึกว่า ไออะไรนะไอพ่อครัวนั่นน่ะ ไอที่โรยนั่นน่ะโรยเกลือเดี๋ยวมีท่าโรยเกลือ
ครับ
เมียบอกให้ไปหากุ้งอยู่
โอ้ยมันหยดติ๋งๆ เล่นกระดินเลยครับผมนี่แหละอร่อย
นี่ ไอ้ ของจริง
ไงดูสี รสชาติกิน
ว้าวถ้าปลาร้ามันมีกลิ่นได้นะ
นี่
โอ้ย
ทีเด็ดทีเด็ดน้ำปลาร้านะครับนะนี่
นี่นะ เจ้านี้เลยครับตำอร่อย ไม่ได้โฆษณานะ
แม่บุญล้ำ
ไม่ได้โฆษณานะ นี่
เป็นไงเนี่ย เชฟประจำตัวผม <laughs> มาตกปลานะครับแต่ตอนเนี้ยถึงเวลากินข้าวกลางวันกันแล้ว
มาดูอาหารกลางวัน
นี่ หมูเสือร้องไห้นะครับ จิ้ม
ว้าว
ส้มตำนะครับ นี่ทีเด็ดเลย4ตัวนู่นนะกุ้ง นี่
มันต้องอย่างนี้
ข้าวเหนียวครับผม โอ้โห ไป
ลุย
ลุย
รอไม่ได้แล้วตอนนี้
นะครับ ปลาเราก็ได้นะไม่ใช่กินแต่หมูแต่กุ้งนะนี่เรียกปลานิลมาตัวหนึ่ง ตกประมาณ3 ชั่วโมงเนี่ยตกเล่นๆครับ
มานั่งเปลี่ยน เขาเรียกว่ามากินข้าวป่า
โอเค
เออ